วันนี้กัลเกล้าจะมารีวิวการทานเจที่โรงเจบ้านฉาง เป็นครั้งแรกของเราเลยที่ได้มาทานเจที่โรงเจ เราก็เข้าไปที่โรงเจเลยค่ะ จะมีทั้งแม่ครัวและเมนูอาหารหลากหลาย จุดนี้เป็นจุดที่เสิร์ฟน้ำ และเขาจะมีระบุรายชื่อเลยสำหรับใครที่แบบว่าสนับสนุนของหวาน และตรงนี้ค่ะ เราก็มาทำบุญตรงนี้ทำบุญตามกำลังทรัพย์ของเราได้เลย
ไม่จำกัดตามกำลังทรัพย์
และรายละเอียดเขาจะระบุชัดเจนเลยว่าเช้าเที่ยง เย็น เวลาที่เราสามารถมาทานเจได้ค่ะ เขาจะมีตารางให้เรียบร้อยจากนั้นเราก็ไปเลือกดูเลยค่ะ
หลังจาก
วันนี้คนทานเจเยอะมาก จะบอกเลยว่ามีเพื่อนเยอะ นี่เมนูผัดถั่วก็น่ากิน ผัดถั่วก็น่ากิน ผัดวุ้นเส้นค่ะ แล้วก็จะมีต้มยำด้วยค่ะ แล้วก็มีของหวาน แล้วก็มีผลไม้ นี่ใครสนใจมาทานเจที่บ้านฉางแวะมาเลยค่ะ ทั้งโอกาสนี้ โอกาสหน้าก็มาทานกันได้เลยค่ะ
เพราะเวลาที่เราทานเจอ่ะก็จะอยู่ในเจอ่ะหลายวันใช่ไหมคะ บางคนก็หาทางเลือกในการทานเจยาก แต่กัลเกล้าแนะนำเลยค่ะ ลองมาดูค่ะนะ มาหนึ่งวันสองวันหรือว่ามาครบทั้งเก้าวันเลยก็ได้ เพราะว่ามีให้เลือกหลากหลายและที่สำคัญนะคะ มีเพื่อนที่ทานเจด้วยกันเยอะมาก สำหรับใครที่แบบว่าอยู่ในครอบครัวทานคนเดียวเนี่ยบอกเลยว่าเลิศ